สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อจันทรา ศรีอานามค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อนะคะทำงานอยู่กลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ และวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนกลุ่มกปปสนะคะ กลุ่มงานเภสัชโรงพยาบาลสุรินทร์ด้วยเช่นกันนะคะ เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ มีทั้งหมอ พยาบาล เภสัชกร เจ้าหน้าที่หน่วยงานเภสัชแล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านที่ทำงานอยู่ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อุ่นใจว่าเรามีข้าราชการทุกๆหน่วยงานนะคะ ที่ไม่ได้กล่าวถึงเขามาอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องทุกคน ดิฉัน เจออะไรมาค่อนข้างหนักเช่นกันนะคะ โดนขู่บ้างนะคะโดน หลายๆท่านที่บอกว่าอาจจะกระทบเกี่ยวกับหน้าที่การงาน และก็โดนจริงๆโดนจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ดิฉันคิดว่างานราชการคือเป็นงานหลักของเราเราเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยดิฉันอยู่ตำแหน่งปฏิบัติงานรับราชการมา9 ปีนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งบรรจุมาบรรจุข้าราชการจริงๆ6 ปีแต่นโยบายของกระทรวงนะคะที่รัฐบาลออกมาบรรจุข้าราชการรุ่นใหม่แล้วก็บวกอายุราชการที่เป็น ข้าราชการลูกจ้างชั่วคราวนั้นบวกให้สำหรับน้องแต่รุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ที่ถูกลืมรู้ไหมว่าคะว่าบุคลากรสาธารณสุขทุกสาขาวิชาชีพออกมาต่อต้านก่อนหน้านี้อีก ด้วยความไม่ยุติธรรมของนโยบายรัฐบาล แล้วก็พยายามที่จะกลืนกินไม่ให้มีตำแหน่งว่างขนาดหมอยังไม่ได้ตำแหน่งบรรจุเลยนะคะ แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานจะมีข้าราชการรับใช้พ่อแม่พี่น้องหรือเปล่าดิฉันก็ไม่แน่ใจ ทำให้ดิฉันต้องมายืนอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกแล้ว เลือกว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่กลัว ต่อให้วันนี้จะต้องออกจากราชการนะคะ ดิฉันคิดว่า ก็คงจะ ไปทำเกษตรเพราะว่าดิฉันมีอาชีพรองรับอยู่แล้ว อาจารย์ที่ ดิฉันจบวิทยาลัยสาธารณสุขอุบลนะคะเทคนิคเภสัชกรรม แล้วก็จบสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคามทำงานด้วยเรียนด้วย คิดว่าจบจากภารกิจกู้ชาติตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วดิฉันจะไปเป็นแพทย์วิถีธรรมดิฉันคิดว่าแพทย์ทางเลือกสำคัญสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ และจะขอเป็นจิตอาสานะคะจิตอาสา แพทย์นะคะมีทั้งดีและไม่ดี ดิฉันไม่ได้ที่จะมาหาเงินกอบโกยเงินเหมือนแพทย์บางคน อย่างที่แสดงให้เราเห็นคือเราต้องแยกแยะให้ออกนะคะว่าเรามีทั้งแพทย์ดีและไม่ดีนะคะ แล้วทุกๆหน่วยงานก็มีทั้งคนดีและไม่ดี เราต้องเลือกค่ะเราเป็นกลางไม่ได้ เราต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เคยมีนะคะด้วยความที่ดิฉันเป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออก หัวหน้านะคะเรียกไปต่อว่า เพราะเราเป็นคนพูดจริงทำจริง บอกว่าความยุติธรรมไม่มีอยู่ในโลกนี้แต่ดิฉันว่ามันไม่ใช่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนออกมานั่นคือเสียงของความยุติธรรม ถ้าออกจากราชการนะคะดิฉันว่าดิฉันคือมีงานรองรับแล้ว อาชีพเกษตรกรนี่แหละค่ะ ยั่งยืน มั่นคง ถึงเราจะไม่ได้ร่ำรวยนะคะแต่เศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงท่านบอกสอนเราเสมอ แต่รัฐบาลชุดนี้ ไม่เคยที่จะให้ความสำคัญ ให้ทุนนิยมเข้ามา ล้างสมองพ่อแม่พี่น้องลืมแม้กระทั่งชาติเกิดตัวเอง ไปยึดติดกับวัตถุนิยมจริงไหมคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบสวนกระแสนิยมนะคะ สวนมากๆเลยล้าหลังก็ได้ เพราะว่าอะไรยิ่งโทรศัพท์เหมือนกัน iPhone iPad อะไรประมาณนี้ดิฉันคิดว่าถ้าเราจะใช้งานเราต้องตอบโจทย์ตัวเองว่ามันจำเป็นไหมจำเป็นเพื่อที่จะทำอะไร แล้วมันคุ้มกับเงินที่เราซื้อมาไหมเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์กว่าจะได้มาเหนื่อยไหมคะพ่อแม่พี่น้อง แล้วพวกมันเข้ามาโกงกินประเทศชาติเรา มันมาจากเงินที่น้ำพักน้ำแรงพ่อแม่พี่น้องตรากตรำทำงานมาดิฉันทำงานตั้งแต่2 โมงเช้าเลิกอีกที6 ทุ่มบางครั้งดิฉันต้องควบเช้าบ่ายดึกไปต่อเช้าบ่าย อาชีพงานราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ถ้าทำดีก็ได้ดีถ้าทำชั่ว ติดลบไม่ได้ผุดได้เกิด มีแต่เวรและกรรมอยู่ข้างหน้า ให้เลือก แต่ดิฉันเลือกคำว่าเราทำบุญดีกว่าเราเลือกบุญพ่อแม่พี่น้องก็เหมือนญาติคนหนึ่งดิฉันมานอนสวนจตุจักรมา5 วันแล้ว มากรุงเทพสามครั้ง เป็นคนที่ไม่ได้ชอบที่จะเข้ากรุงเทพนะคะชอบที่จะอยู่ บ้านนอก ขอว่าใช้คำว่าบ้านนอกแล้วกันเป็นเด็กชนบท ซอกกราวอะค่ะ มาจากไหนคะซอกกราว โน้ตเชิญยิ้มให้คำว่าซอกกราวนะคะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วถ้าถอดเครื่องแบบนี้ออกนะคะก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง ดิฉันน่ะอยู่ในม็อบตลอด ตอนแรกว่าจะอยู่หน่วยแพทย์ แต่อะไรรู้ไหมคะถ้าเราอยู่หน่วยแพทย์เราก็สบายเกินไปเขามีบุคลากรมาช่วยแล้วเรามาเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เดินไปประท้วงดีกว่าไหมเรา ไม่ได้มาเพื่อจะสุขสบายเรามาเพื่อที่จะมาร่วมสู้กับพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมคะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกภาคส่วนทุกภาคเลยนะคะ ที่มาร่วมต่อสู้ยืนหยัดเคียงข้างกันตลอดต้องมาเยอะๆนะคะมันจะได้อุ่นใจคนเยอะๆจะได้ปลอดภัยด้วยนะคะถ้ายิ่งคนน้อยนะคะเขาจ้องที่จะเล่นงานเขาเป็น ดิฉันคิดว่าไม่ใช่คนนะ สัตว์เดรัจฉานใช่ไหมคะเมื่อวานที่ให้ฉายา เพราะว่าคนน่ะมีจิตใจ มีวิญญาณความเป็นคนมีความรู้ชอบชั่วดี แต่เขาไม่มีคำว่า รู้คำว่าผิดชอบชั่วดี จู่โจมเราทุกอย่างใช่ไหมคนที่นอนอยู่เนี่ย กาดนะคะทำงานหนักมากขอขอบพระคุณกาดทุกท่านนะคะที่ให้ความปลอดภัยนะคะ ทุกคนเหนื่อยแต่ทุกคนต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้เท่านั้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ จริงๆดิฉันตั้งใจแล้วว่าจะกลับตั้งแต่เมื่อวานแต่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่ได้ก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานนะคะเป็นตัวแทนภาคอีสานแล้วกันก็ ภาคอีสานน่ะมีจำนวนคนเยอะมากๆดิฉันอยากให้เปิดใจ คือเราเคยหลงผิดที่จะชื่นชม ทักษิณแต่วันนี้มันไม่ใช่เรารู้ว่าเขาทำอะไรกับเราเราก็อยากให้ท่านทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกัน เราอย่าเป็นไทยเฉยนะคะต้องลุกต่อมาลุกขึ้นมาสู้สู้เท่านั้นนะคะ ถ้าสู้แล้วไม่มีคำว่าแพ้ค่ะมีแต่คำว่าชนะอย่างเดียวค่ะ และดิฉันฝากการบ้านพ่อแม่พี่น้องอย่างหนึ่งนะคะ กลับไปบ้านสวดมนต์ไหว้พระตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานนะคะอยากได้อะไรก็อธิษฐานแล้วก็ช่วยกันสาปแช่งมันด้วยนะคะไอ้ทักษิณนะคะ แล้วก็ ยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะช่วยกันสาปแช่งไปเพราะว่าดิฉันคิดว่าบุญที่ทุกคนน่ะทำบุญมาด้วยกันเราอาจจะเป็นนักรบในชาติหนึ่งดิฉันเชื่อคำว่าบาปบุญคุณโทษเชื่อคำว่ามีเวรมีกรรมดิฉันว่ากรรมติดจรวดนะคะ ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะรอดูชาตินี้แหละค่ะ แล้วก็ขอบอกหนุ่มๆนะคะหนุ่มๆภาคใต้นะคะภาคใต้มีเนื้อที่ จังหวัดน้อย ถ้าอยากมีพื้นที่ทำมาหากินมากๆก็ไปจีบคนภาคอีสาน แนะนำนะคะ แต่ว่าอันนี้บอกเคล็ดลับนิดนึงแต่ว่าตัวดิฉันเองอะ ตกลงปรงใจคือกับคนภาคอีสานแล้ว กับคนอุบลค่ะแพ้ใจคนอุบล คนอุบลค่อนข้างจริงจังนะคะทำอะไรจริงเหมือนพ่อใหญ่อิสระเรานะคะเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์ขยันอดทน มุ่งมั่นทำอะไรด้วยความจริงเรามีผู้นำคนเก่งของเราช่วยกันปรบมือด้วยค่ะ แล้วเราก็มี ผู้กล้าหาญอย่าง ลุงกำนันสุเทพ มีจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ที่ทุกๆคนถ่ายทอดให้กับท่านดิฉันมา3 ครั้งตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากเจอลุงกำนันจนวันนี้เมื่อวัน2 วันก่อนได้มีโอกาสได้เจอที่นี่ พูดกับตัวเองบ่นกับตัวเองทำไมเราอยากไปเจอลุงกำนันจังเลยเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราเจอผู้นำคนเก่งๆได้จับมือได้เห็นความกล้าหาญของเขาเราจะมีพลัง ต่อให้วันนี้เราจะต้องเจออะไรมากมายแต่เราต้องสู้ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขออำนวยช่วยใช้ให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะที่เราจะเริ่มชีวิตใหม่ เริ่มชีวิตใหม่เลยนะคะและสิ่งดีๆจะมี ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ